Dumb diggy dumb diggy dumb.
สวัสดีค่ะทุกคนช่องแมวดีวันนี้จะ reaction กันต่อบอกเลยคลิปนี้ไม่เหงาแน่นอนเพราะมาถึง 2 วงกับ 1 โซโล่จ้าด้วยความที่ทำ reaction มากกว่า 1 วง เราจะมีการปักหมุดด้านล่างว่านาทีไหนเรา reaction วงอะไรบ้าง ซึ่งเราจะประเดิมกับวง MCND ก่อนเลยจ้าเป็นวงบอยแบนด์วงหนึ่งที่เราได้ตามน้องได้แบบว่าน่าจะสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกเป็นวงหนึ่งที่มีความน่าสนใจและเพลงเนี่ยแอบเข้ากับเราเบาๆนะเพราะว่าจังหวะเพลงอะไรเอ่ยมีความโยกย้ายขั้นสุดจริงเธอและช่องเราก็มีการ reaction น้องๆอยู่บ่อยๆและเพลงที่น้องปล่อยมาครั้งนี้ที่เราจะ reaction เนี่ยเหมือนเป็นเพลงเหมือน pre-release เพราะว่าน้องกำลังจะ comeback บั้มใหม่ในเดือนหน้าเธอ เพราะฉะนั้นก็เพลงนี้เรามาเหมือนแบบออเดิร์ฟกันก่อนแล้วกันว่าน้องๆ MCND จะมีอะไรให้เราหายคิดถึงบ้างเพราะหลังๆนี้เราจะเห็น fancam ต่างๆที่น้องบอกว่าไปทัวร์ Concert มาอะไรอย่างนี้แอบแบบว่าตื่นตาตื่นใจเบาๆก็แอบไปส่องๆบ้างอะไรเงี้ยตามทวิตเตอร์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังเพลงของ MCND กันเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลย คิดว่า MV นี้อ๋อ location เนี้ยหลายหลายวงถ่ายบ่อยมาก แต่มันเท่นะ โอ้ อ๋อ ออกแนว feel performance video อุ้ยท่าเต้นดี บิ๊กหล่อนะเอาดีๆบิ๊กอะแต่ฉันน่ะก็คือ main ที่โดนตกก็คือ นี่จ้า มินแจจ้า คาซึนเจก็ดี มินแจบอกเลยว่าตอนเห็นน้องครั้งแรกอะน้องมีความแบบทับซ้อนหลายคนมาก คือเอกลักษณ์บางอย่างคือแบบ นึกถึงหลายคนแต่ก็คืองานดีเหมือนกัน พี่คุยรอบนี้ก็ดีมาก อืม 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 โอ้ยได้แค่ทีนะ ยังขนาดนี้เหรอเนี่ย อืม โอ้คือแบบ ชอบท่าเต้นลายเต้นคือดี จังหวะมือคือเป๊ะ เพลงคือฟังแล้วละมุนมาก มาวินมาลูกมา ว่าเสียดายถ้าน้องวินแบบถอดหมวกด้วยนะ จะเฉยแบบเผยหน้าแบบเท่มาก โอ้ยมินแจแบบเอาเลยชุดนี้มินแจคือ the best มาก คาซันเจก็คือแบบเป็นคนหนึ่งที่หน้าตามี character จริงๆวงนี้ทุกคนน่ะหน้าตามี character หมดเลยแบบแตกต่างกันมาก เป็น5คนที่แบบจำได้อะง่ายมาก โอ้ยท่าเต้นมันพริ้วได้ใจจริงๆเลย โอ้ โอ้โอ้กรีดมินจา เธอเป็นเพลงที่ฟังแล้วเพลินมาก ยิ้มไม่ไหวเหรอฉันนะใจฉันคือยิ้มไม่ไหวแล้ว โอ้ยน่ารัก ขนาดเขาเท่ขนาดนี้ในใจฉันรู้สึกว่าพวกเขาแบบน่ารักมากอะ อะเท่เท่ลูกแม่เท่เท่เท่ แต่ท่าเต้นคือพิวชอบ แล้วมันคือจังหวะเพลงมันมีความเลื้อยอะ โอ้ยพร้อมเพรียงแบบแพ็คช็อตเมื่อกี้งามมาก โอ้ยเธอมินแจรอบนี้คือแบบเอาใจฉันไปเลย บิ๊กก็ดี พี่คุยก็ดีพ่อหนุ่มผมยาวของฉัน โอ้ย เธอเนี่ยขนาด pre-order ยังขนาดนี้เธอคิดดู ถ้าเพลงหลักมาเนี่ยจะกรี๊ดขนาดไหนบอกเลยว่าเดือนหน้าเนี่ยร้อนไฟแน่เลย MCND เนี่ยแล้วรอบนี้แบบ costume คือแบบได้ใจฉันมากและชอบท่าเต้นที่เขาเรียกว่า มีความสัมพันธ์กับทำนองเพลงได้ดีมากคือเพลงมันจังหวะจะมีความเลื้อยใช่ไหมแล้วท่าเต้นจังหวะการเลื้อยมือต่างๆคือแบบโอ๊ยเธอดูเพลินเพลินแบบมันได้ใจมากเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาเฝ้ารอกับ comeback เดือนหน้าว่าน้องๆจะโปรโมทในเพลงมารูปแบบไหนแต่ดูจากทรงแล้วแนวๆเนี่ยเพลงน่าจะมีกลิ่นอายความเป็นอินเตอร์หน่อยๆไหมเพราะว่าเพลงนี้รู้สึกว่าจังหวะดูไม่ได้เกาหลีจ๋ามากนะแต่รู้สึกว่ามันจะมีความอินเตอร์เบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังๆมาเนี่ยเราเห็นเราไปทัวร์ Concert แบบอินเตอร์มากเพราะฉะนั้นก็เลยก็เพลงใหม่น่าจะขายอินเตอร์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามเพลงใหม่ของน้องแล้วก็ไป support น้องๆด้วยการ comeback ในเดือนถัดไปเธองั้นเราต่อกับเพลงที่2 generation ก็คือพี่ WONHO บอกเลยว่าพี่ WONHO กลับมากี่รอบฉันก็จะ reaction ทุกรอบเพราะว่าเพลงพี่ WONHO เป็นคนหนึ่งที่เวลาปล่อยมาทีไรเพลงมีความถูกหูฉันตลอดเลยพี่ WONHO คือร่างกายเขาลายเต้นเขาคือพลิ้วมากและพี่ WONHO เป็นคนหนึ่งที่แบบทำเพลงอะไรมารู้สึกว่าเพลงของพี่ WONHO อ่ะมีกิมมิคอะไรบางอย่างทำให้แบบดึงดูดสายตาในการแบบว่าฟังตลอดคือทั้งดูด้วยฟังด้วยคือเป็นอะไรที่แบบเพลินมากเพราะฉะนั้นก็วันนี้พี่ WONHO comeback กับเพลงใหม่เราก็ไปฟังเพลงใหม่พี่ WONHO ดีกว่าที่ปล่อย MV น่าประมาณช่วงแบบ เช้ามืดนะหรือว่าตอนเที่ยงคืนคือรู้สึกว่าตอนวันนั้นนะเราคิดว่าพี่ WONHO จะปล่อย MV สักประมาณตอน4 โมงเย็นหรือว่า6 โมงเย็นใช่ปะปรากฏไม่ใช่จ้ะคือเหมือนปล่อยแบบดึกมากอ่ะเราก็เลยไม่ได้ทำการ reaction เพราะฉะนั้นก็เรามารวบยอดพี่ WONHO มากรี๊ดวันนี้กับพี่ WONHO ดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลย แค่ชื่อเพลงก็คือคำว่า crazy ฉันเตรียมกรี๊ดเปิดฉากมาก็โอ้ว้าวว้าวอินเตอร์ขั้นสุดแล้วนะ โอ้ยชอบมีความแบบ อ้าวอ้าว พิวมาก ยังไง เมื่อกี้แอบตกใจเบาๆ คือเห็นเป็นแบบช่องปากด้านในเลยอ่ะ อุ้ยเท่ มีจังหวะเหมือนกีตาร์ไฟฟ้าด้วย
Tell me, babe.
เปิดมาก็ชอบแล้ว โอ้ยแต่รอบนี้เหมือนพี่วินคงแบบลีนไปเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย เออหุ่นแบบนี้กำลังดีฉันว่า
I wanna make you crazy. Go crazy.
โอ้ยเท่
Never
โอ้
I feel it in the bounce.
ห้องนี้ร้อนเลยจ้า
Go crazy.
เออ เฮ้
Feel it in the bounce. We're going crazy.
โอ้ เฮ้ยเธอ ฉันชอบแบบเขาเรียกว่าโอ้เบา เฮ้ยแต่หุ่นรอบนี้คือดีงามมากอะ คือพอรีนแล้วคือแบบลงตัว เพลงคือแบบชนรวยมากก็คือฟังก็คือแบบ feeling คือแบบ เคลิ้มมาก โอ้ยหุ่นดี ชอบมีความแบบจังหวะกีตาร์ไฟฟ้า เออ ตื้อตื้อ แต่รอบนี้แบบถอดเสื้อเยอะนะพี่บอลโทนะโป๊ไปนะเดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไปปิดนะ เพลงมีความมอมเมาฉันเบาๆจังหวะมันม่วนอะ ชอบแบบแดนเซอร์แบบว่าเขาเรียกว่าใส่ชุดเดียวกันหมดเลย เออ ไม่โอ้ยหล่อ คุยเธอรอบนี้ขึ้นดีอีกแล้วอะ โอ้ ลงตัว อุ้ยเธออยากให้พี่เขาแบบ mass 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 มากเลยอะ โอ้ยเธอฉากเปียกน้ำคือ ทุกท่วงท่าเต็ม10ไม่หักจริง ยังไงอะ โอ้ยซีจงซีจี อ๋อโดนจับเหรอว่ายังไงอ่ะ ตอนจบอาจจะมีความงงงงงหน่อยแต่คือเพลงนี้คือแบบ เป็นอีกเพลงหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉันฟังแล้วฉันชอบแล้วตั้งแต่ท่อนเปิดเพลงเลยคือแบบ ดึงดูดสายตาตั้งแต่ท่อนแรกยันตอนจบเพลงเลยพี่ WONHO รอบนี้อีกแล้วตบมืออีกรอบนึงบอกว่าพี่ WONHO เป็นคนหนึ่งที่เวลา comeback เพลงอะไรมาเราฟังแล้วเราชอบทุกครั้งที่พี่ WONHO comeback เลยเธอไม่รู้จึงรู้สึกว่าเพลงของพี่ WONHO อ่ะอวยแล้วนะบอกว่าเพลงพี่ WONHO เนี่ยฟังกี่รอบกี่รอบอ่ะถูกโฉลกถูกชะตาฉันมากตอนแรกอะตอนเห็นชื่อเพลงว่า Crazy ใช่ปะก็คิดว่าMV อาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ crazy crazy อย่างนี้หรือเปล่าปรากฏสิ่งที่ crazy ไม่ใช่ MV เธอตัวฉันนั่นแหละ crazy มากพอตอนดูเมื่อกี้คือแบบ ทุกท่วงท่าพลิ้วไหวมากและฉันชอบจังหวะที่ตอนฮุกอะจะมีเสียงแบบกีตาร์ไฟฟ้าแล้วเวลามีท่อนนี้ออกมาเมื่อไหร่อะ เท่คือเท่มันมีความเร้าร้อนบางอย่างที่แบบเท่มากแล้วรอบนี้พี่ WONHO หุ่นต่างๆรู้สึกว่ามีความลงตัวแบบมัดกล้ามต่างๆสวยมากขึ้นแบบสวยกว่าเดิมเยอะมากคือแต่ก่อนตอนแรกนางอาจจะยังบอกว่าบึกบักบึกบักใช่ปะแต่รอบนี้มาเหมือนพี่ WONHO เริ่ม lean ขึ้น lean ขึ้น lean ขึ้นแล้วมันแบบ เห็นแล้วแบบจั๊กจี้อะเธอบอกเลยว่าหลายๆฉากอยากจะเอาผ้าห่มไปห่มให้รู้สึกว่าพี่ WONHO โปไปแล้วไม่อยากพี่ WONHO โปเยอะคือแบบคืออยากให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีความห่วงเบาๆอะไรอย่างนี้และรอบนี้ MV อะชอบว่ามันมีสไตล์ความเป็นเหมือนหนังฝรั่งด้วยจริงๆตั้งแต่เพลงที่แล้วเพลง Blue นะก็เป็น MV ที่มีความสไตล์เหมือนหนังฝรั่งเหมือนกันอะไรเงี้ยใครชอบพี่ WONHO มา support เพลงนี้เลยของพี่ WONHO กับเพลง Crazy เข้า YouTube search เลย Crazy ของพี่ WONHO มากรี๊ดกับฉันมาอวยพี่ WONHO กับฉันแล้วบอกว่าเธอต้องชอบแน่นอนเป็นอีกคนนึงที่แบบว่าฉันขายทุกคลิปเพราะฉันชอบอะฟังทีไรก็ถูกกระโหลกทุกครั้งเลยเธอเพราะฉันก็ฝากพี่ WONHO ด้วยงั้นไปต่อกับวงที่3 generation ก็คือวง Omega X จ้า บอกเลยว่า Omega X เป็นอีกวงหนึ่งที่เพลงถูกชะตาฉันเหมือนกันเลยจ้าตั้งแต่ comeback debut ต่างๆเพลงมันเอื้อนเอ่ยเพลงมันม่วนมันแบบ มันชวนโลภชวน love ชวนไลค์มากรอบที่แล้วกับ Love Me Like ก็คือแบบโอ้ยเธอจังหวะม่วนอยู่ในคลับมากแล้วรอบก่อนหน้านู้นกับ What's Going On ก็คือแบบ Oh my god บอกเลยว่าเป็นการสานความต่อความมันความ dance ตลอดเวลาแล้วรอบนี้กลับมากับ Play Dumb บอกเลยว่ารอบนี้มีความฉีกแนวเบาๆนะเพราะว่าภาพ teaser เนี่ยหรือว่า MV teaser เนี่ยมีความแบบน่ารักสดใสเข้ามาจนฉันแปลกใจว่าเอ๊ะจะมีการเปลี่ยนแนวหรือเปล่าหรือว่าสับขาหลอกในเพลงเต็มเพราะฉะนั้นก็เรามาไขข้อสงสัยข้อนี้กันดีกว่าว่าการ comeback รอบนี้จะฉีกแนวมาหวานแบ๊วหรือว่าจะฉีกแนวเป็น pop dance เบาๆน่ารักน่ารักหรือว่าสับขาหลอกหรือเปล่าเราฟังเพลงใหม่ของโอเมก้ากันเถอะมาด้วยดีกว่าค่ะ มาเลยโอ้เปิดหักมาก็แบบกีละ
Play dumb dumb.
โอ้ยเธออ๋ออ๋ออ๋อฉีกแนวเหรอดำดำ
Play dumb diggy
โอ้ ฉีกแนวจริงด้วย
먼저 말을 걸어볼까? 두근거리는 맘
โอ้ย
두근거 설렘 사이
มาแนวนี้ก็น่ารักมากเลยอ่ะ
누가 좀 알려주라. 갑자기 쿵 하고 떨어져. 너는 대체 누구야? 생각하다 보면 머리가 터질 것 같은데 난 모르겠다. 넌 너무 예뻐 girl.
โอ้ my god ถูกใจ
나 사이 뭘까? 자꾸만 고민이 돼. 그냥 달고 달고 오늘은 whatever you want.
คืออะไรอ่ะ ลูกกอล์ฟเป็นแบบว่าอุกกาบาตเหรอไม่ใช่ลูกกอล์ฟ ลูกเทนนิส
떠오르는 기억의 파편
อุ้ยแต่ CG สวยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉากนี้ก็ดี
누군지 모르겠어. Who am I, who am I? Come on, come on. 지금부터 make me feel so high. 나를
โอ้ โอ้ ผิดคาดไม่สับขาหลอก น่ารักเลย
미치게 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 가는 거야. Play dumb diggy dumb dumb. Hey hey
น่ารัก
Dumb diggy dumb dumb.
โอ้ยกรี๊ด
생각은 마.
มาแบบนี้อะไรอ่ะ ให้หมดใจเลยดีไหมอ่ะ
Play dumb diggy dumb diggy dumb.
แล้วคนมีมันรู้สึกว่ารอบนี้มา ไม่แบบว่าไม่มืดไม่คล้ำคือเห็นทุกอย่างคือแบบชัดเจนมากแล้วคือซีนแต่ละคนมีความรู้สึกว่าเห็นซูมหน้าแบบชัดเจนจริงๆ
주고 바지 비밀 설사
คือชัดเจนแบบว่าเขาเรียกว่า ซีนเดี่ยวแต่ละคนน่ะมันรู้สึกว่าเห็นหน้าทุกคนชัดขึ้น อุ้ย MV ก็ถูกใจแล้วนะ อุ้ยรู้สึกรอบนี้มาลงตัวมาก
Come on, come on. 지금부터 make me feel so high. 나를 말리지 마. Hey, dumb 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 diggy dumb. 날 구해줘.
เอาใจไปเลยอ่ะเอาจริงๆเอาใจเลย รอบนี้คือเอาใจไปเลย เนี่ยมีเนื้อเรื่องหน่อยๆเหรอว่ายังไง แข่งกีฬาเหรอ อ๋อน้องแพ้เหรอหรือว่ายังไง เอ็นดูเอ็นดูทุกคนเลยอ่ะ อ๋อแพ้เหรอ อืม Overtime โอ้ยอะร้องไห้เลย ชนะในใจแม่แน่นอน เหมือนแจกส่งความสดใสปิดท้ายอะ ชุดทุกอย่างคือน่ารักมาก ดาม ดามดาม อ่ะ CG สวย โอ้ยเธออยากเห็นชุดนี้ขึ้น stage อะน่ารักอะ วิบอกว่า costume รอบนี้คือดีทุกชุดเลยนะ ชอบ character ต้องมีแบบนี้เป็น character เธอว่าแบบรอบนี้คือแบบ ได้ใจฉัน ได้ใจฉันมาก บอกเลยว่าในใจฉันมีแต่แบบ ให้เลยให้ใจเลยคือแบบมาแนวนี้ก็แบบถูกใจฉันสิเธอเป็นการฉีกแนวไม่มีการสับขาหลอกใดๆทั้งสิ้นตอนแรกคิดว่าจะมีการสับขาหลอกแบบเอ๊ะ MV มาสดใสจริงหรือเปล่าแต่จริงคือแบบว่าท่อนเริ่มแบบ Play Dumb เราก็คิดว่าจะแบบตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามแบบว่าเป็นผับเลยเปล่าไม่ใช่จ้าปรากฏใส่ทั้งเพลงใส่น่ารักสดใสแจกความน่ารักสดใสกับ Omega X เลยจริงๆฉันก็ oh my god เลยจ้าไม่คิดว่าแบบโอ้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 น้องมาแนวนี้อะไรอย่างงี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ว่าถ้าใครได้ฟังเพลง Omega X อะคิดว่าเพลงนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเพราะว่ามีการฟังง่ายขึ้นแล้วก็จริงๆสองเพลงที่ผ่านมาก็ฟังง่ายนะตอนแรกเหมือนแบบ teaser เหมือนจะฟังยากแต่ฟังจริงมันว่ามันม่วนอะมันสนุกมันขับอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้ออกจะแบบว่าสดใสเบาๆหน่อยฟัง everyday ได้คือไม่ใช่ฟังปุ๊บแบบอยากจะโยกแบบอยู่ผักใช่ปะแต่ฟังรอบนี้คือฟังก็คือแบบเคิมๆน่ารักสดใสคือทำแล้วก็มีความสุขเหมือนแบบ feel แบบเชียร์กีฬาน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้และมีรอบนี้เราถูกใจมากเพราะว่า MV อย่างแรกคือมีความรู้สึกว่ามีความสดใสอย่างที่สองคือเราได้เห็น scene แต่ละคนชัดๆ scene เดียวๆแต่ละคนอะด้วยความที่เพลงสองเพลงแรกออกเต้นๆหน่อยใช่ปะมันก็เลยจะมีความแบบ feeling แบบเข้มๆ dark ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอฉากใน MV มืดอะเราเห็นหน้าแต่ละคนแบบว่าไม่ค่อยชัดแล้วคือตัดสับไวมากแต่รอบนี้มีการแช่ค้าง member แต่ละคนแบบว่าได้นานขึ้นแล้วทุกคนดึงเสน่ห์บางอย่างที่แบบว่าชวนดูก็แบบยิ้มตามได้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า MV รอบนี้ก็คือทุกอย่างลงตัวแบบเรามากแล้ว costume รอบนี้สีสันเอยอะไรเอยอ่ะมันเข้ากันเท่ากันกับตัวน้องๆอะไรอย่างเงี้ยทรงผมเอยแล้วก็ makeup เอยอย่างเงี้ยมันชวนทำให้รู้สึกว่าเออน้องๆกลับมารอบนี้คือแบบเป็นคือวันของน้องๆกับ Play Dumb แน่นอนเพราะฉันก็ฝากวง Omega X ไว้อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยบอกเลยว่าเป็นอีกวงหนึ่งที่สมาชิกเยอะก็จริงแต่ลายเต้นก็ดีตามจริงๆเหมือนกันเธอถ้าสมมติว่าได้ดูเวอร์ชัน fancam ที่แบบว่ายาวๆอย่างเงี้ยที่แบบเห็นทุกคนเรียงแถวเต้นกันอย่างเงี้ยบอกเลยว่ามันดีจริงๆเธอเพราะฉันก็ฝาก Omega X ด้วยแล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับวงนี้ อยากจะพูดคุยชอบเพลงนี้แล้วยังไงหรือว่ามีเพลงอื่นในบ้างที่อยากจะพูดหรืออยากจะขายของนี่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเถอะใครเป็นแฟนคลับ Omega X ก็มาเมาท์มอยกันเถอะฝากน้องๆด้วยเข้า YouTube เลย Omega X กับเพลง PLAY DUMB รับรองว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เธอฟังก็จะมีความสุขมากแน่นอนเธอสำหรับวันนี้ที่ได้ชั่นถึง3เพลงไปทั้งเพลง MCND ที่เป็นแบบ pre-release ไปใช่ปะแล้วก็เพลงของพี่WONHOที่แบบว่ามีความเต้นเต้นมีกลิ่นอายความอินเตอร์จริงๆเพลง MCND กับเพลงของพี่WONHOอ่ะอาจจะคล้ายๆกันหน่อยเพราะว่ามีความเต้นเต้นเรื่อยๆแล้วก็มีความแบบว่าอินเตอร์ใช่ปะแต่เรามาตัด mood กับ Omega X ที่มีความสดใสมากเพราะฉะนั้นก็คืนนี้ก็มีความครบเครื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ฝากทั้ง3วงไว้อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยเลยเช่นเคยถ้าใครแฟนคลับทั้ง3วงนี้อยากจะพูดคุยเมาท์มอยก็มาคอมเมนต์เมาท์มอยกันได้เธอตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเธอเราคลิปหน้าจะใช่เพลงอะไรหรือพายเพลงนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเธอขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย